สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะเป็นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุด หกสิบ เฟรมสับมือถืองบ rate สองพัน กว่าบาทสับเจ้าตัว realme Note หกสิบ เอ็กซ์ กับมือถือที่พีซื้อมานะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai พีจะขอผมแนบลิงก์การสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อ ส่วนมากพีซื้อมาจากออนไลน์ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปอะไรผมบอกเลยว่าสเปคให้มาตัวนี้จัดเต็มจริง ซี พี ยู ผม Unisoc ที หกหนึ่งสอง Octa Core กับแรม สี่ กิก บวกเพิ่มอีก แปด กิก กับความจุ หกสิบสี่ กิกสับพีรู้สึกว่าเพียงพอ อันนี้พีปรับสูงสุด จริงๆผม ซี พี ยู นี้เหมาะสำหรับการปรับแค่ สามสิบ เฟรม แต่วันนี้พี่ปรับสูงสุด แล้วเปิด หกสิบ เฟรมเลยดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างผม แบตนะผม แบตอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตนะ ดู ดูครับผม คือแบบโหทัดดีมากบอกเลย หน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมตัวนี้ อืม อืม เสียดายมากผม มาครั้งแรกแล้วก็ นั่นเลย
An ally has been defeated.
มาดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับผม เกม ROV เนาะ เน้นทดสอบเครื่องไปแล้วนะครับผม แพ้ฉันไม่สำคัญนะครับ ตัวนี้ คือมันลื่นมากเลยอ่ะ
Tower has been destroyed.
สปีดถือว่าใช้ได้ผมตัวนี้ ผมเราไปตรงนี้ไหมครับผม
An ally has been defeated.
ทัดโคตรดีอ่ะ คือทัดดีมาก เฮ้ยมันทัดดีจริงๆนะ แล้ว frame rate อ่ะเกินสามสิบเฟรมนี่คือกำไรมากเลยครับผม ลำโพงอันนี้พี่ปรับสูงสุดก่อนลำโพงเสียงดีมากหนึ่งตัว ผมเราไปตี
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หืม
An enemy has been defeated.
โอ้กราฟิกดีมากเลยครับผมถือว่าสุดยอดนะนี่ หัวโปรตีอ่ะเกินคาดมากอ่ะแต่ว่าอัปเดตล่าสุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซี พี ยู นี้ดีมากเลยครับผม Unisoc ที หกหนึ่งสอง เนี่ย Octa Core ผมตัวนี้นะ body มีความแข็งแกร่งผมตัวนี้ซึ่ง body สวยดีพี่ชอบ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โจมตี ถอย ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ ทะลุทะลวง ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
An enemy has been defeated.
อืมทัชโคตรดีอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันเกินคาดมากเลยอ่ะ สพีถือว่าทัชดีมาก
An enemy has been defeated.
โหทัชโคตรดีแล้วแจ่มมากครับผมบอกเลย ทัชดีจริง ไม่อวยครับทัชดีมากๆแล้วแบบหน้าจอหกสิบเฟรมอ่ะตัวนี้สังเกตดีนะครับยังค้างอยู่เลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Dragon has been defeated. พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้น ผู้ใช้มัน
An enemy has been defeated. Ultimate.
จงส่องสว่าง
An ally has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
ทัดดีจริงๆนะเอาตรงนะโหมันสุดยอดมากอะตัวนี้อะ คือแบบมันมีความ smooth แล้วแบบพีเล่นเกมพีเล็งเป้าอย่างเงี้ยคือมันโอเคมากเลยอะ เสียเกม Free Fire นี่สบายหายห่วงแล้วนี่ พีเล่นเกม ROV มาหลายตารู้สึก happy กับตัวนี้มากบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ ใครหามือถือที่ rate ราคา สองพัน กว่าบาทอีกตัวที่คุ้มคือเจ้าตัวนี้แหละแล้วก็ Honor เอ็กซ์ หกบี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หรือว่า Poco ซี เจ็ดห้า หรือว่าเจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง Infinite ก็คุ้มแล้วว่า Tecno Spark ตัว สามสิบ ซี ก็คุ้มนะครับผม
รับไปซะ
ซี พี ยู ดีอ่ะตัวนี้
Your tower has been destroyed.
เห็นและรับรู้
An ally has been defeated. Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated.
เสียดายมากเลยอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
เสียดายมากเลยเมื่อกี้น่ะ
Double kill. An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower. Enemy bloodbath.
อืมโดน
Enemy double kill.
เอาใหม่ครับผมแก้มือใหม่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ได้เลย
มาเรามาบวกใหม่ครับ
จดจำข้าไว้ให้ดี
สัพพิยะตัวนี้ถือว่าทัชได้ดีจริงครับ และมีความ smooth จริงๆนะเอาตรง
ทะลุทะลวง
Holy Dragon has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที กังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
An enemy has been defeated. Enemy legendary. Enemy double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มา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 ครับผมมามา
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เฮ้ยถือว่าทัชได้ดีจริงนะตัวเนี้ย
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความ
Enemy legendary. You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated. ได้เลย
โอ้
Enemy double kill.
เฮ้ยแสดงว่าตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผม ทัชสกรีนแล้วก็หน้าจอถือว่าเพียงแล้วแบตครับแบตคืออึดมากเฮ้ยแบตอึดลื่น ซี พี ยู ดี ตัวแรมสี่กิกบวกเพิ่มแปดกิกก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ ลำโพงก็เสียงดีนะหนึ่งตัวไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมตัวนี้สับพีถือว่าหายห่วงครับ ROV ลื่นจริงอันนี้ขอชื่นชมเลยครับ โหนี่ปรับสูงสุดหกสิบเฟรมนะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
อันนี้พีซื้อเองรีวิวเองเลยนะครับผม บอกเลยว่าสุดจริง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวขอแนบลิงก์ใต้คลิปกับมือถือที่มันสุดคุ้มใต้คลิปและใต้คอมเมนต์ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ